เอวัมเมสุตังเอกังกรรมยังภควาณ์กวาณียังวิหารติเชตวันิอนาถาปินทิกันตาอาลามเเมตาตะโคภควาบิงขูอามันเตติพิกโวติพระธันเตติเตปิขูภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจ่า โพตปุพังพิขเวนเทวาราสังคาโมสมุปปยุโโหอโหสิอัตโคพิขเวนสังโกเทวานมินโทเทเวตาวติงเสอามันเตสิสเจมาลิสาเทวานางสังคามกตานางอุปัญชัยยพยังวาชามพิทันตังวาโลมหังโสวามเมวัตสมิงสมเยทช่างังอุนโลเคยยาธรรมะมังหิโวทช่างังอุนโลกยตังยามพวิ สติพยังวาชามิตันตังวาโลมหังโสวาโสปะหิยินสติโนเจเมทะยังคังอุนโลเกยานทา อาทาปชาปติสสะเทวราชชาตาช่างคังอุนโลกเกยาทาปชาปติสสะหิวเทวังราชชาตาช่างคังอุนโลกตยตาต่างยามพระวิตติพยังวาชามพิธันตงวาโลมหังโสวาโสปหิยินสติโนเจปชาปติสสะเทวราชชาตาช่างคังอุนโลกเกยานา อาทาวังรุนัสะเทวังราชาสัตจจังคังอุนโลเตยาเถววังรุนัสหิวเทวังราชาสัตจจังคังอุนโลกะยะตางยามพระวิสติพยังวาชามิตันตังวาโลมหังโสวาโสปหิยินสติโนเจ วังรุัสัตเทวังราชาสัตจังคังอุนโลเกยาาทะอิสาณัสสัตเทวังราชาสัจจังคังอุนโลเกยาธทะอิสาณัสสิวเทวังราชาสัตจังคังอุนโลกยตังยำพระวิสติพระยังวาชามพิถันตังวาโลมหังโสวาโสปะหิยินสติติ กังโคปันนภิกขเวสังกัจจวานเทวานมินท่านสาธจังคังอุนโลกยตังปชาปิสวานเทวังราชาติจังคังอุนโลกยตังวังคุนสวาวเทวังราชาติจังคังอุนโลกยตังอิสานสวาวเทวังราชาติจังคังอุนโลกยตังยำพระวิสติพยังวาชามพิทันตังวาโลมหังโสวาโสปะหิเยทาปิโนปิะหิเยทาตัง

เทวนมินโทอวีตัราโคอวีตโทโจอวีตโมโหพิรุชัมพิอุตราสีลายีติอาหารจโคพิกาเวเอวังวะธามิสะเจตุมหากลงพิกาเวอลัญญกตานังวางรุขมูรกตานังวาสุญญาคารกตานังวาอุปันเทยพยังวานชามิตันตังวาโลมหังโสวามเมวัตสงสมเยอนุสังเรยาธา ปิติปิโสพระทวาอันระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตังโรปุริสธรรมมาสาลติสัทธาเทวมนุษย์สางพุทโธพระทวาติมะมังหิวพิเเวอนุจระตังยัมพระวิสติพยังวานชามพิตันตังวัโลมหังโสวาโสปหิยิตสติโนเจมังอนุจริยาธาธาธรรมังอนุตงารยาธา ระว่างขาโตพระควตารทำโมจันทิติโกอาตาลิโกเอหิปติโกโอปันนิโกปัญจันตังเวทิตัมพวินโูหิติทำมังหิโวพิขเวอนุสังรตกงยามพระวิสติพยังวาทาพิทันตังวาโลมหังโสวาโสปะหิยินสติโนเจทำมังอนุสังเรยาถาธะสังขังอนุสังเรยาถาสุปติปันโนพระโตสาวกสังโฆอุจุปติปันโนพระพวโตสาวะ วะกะสังโฆญาญาปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกสังโฆสามีิปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกสังโฆญาที่ทางจัดตารี่ปุริสายุคานิอันชาปุริสปุขลาเองสาภะคาวะโตสาวกสังโฆอาหุในโยปาหุในโยท้าสินนโยอัญชาลิกาลนีโยอนุตตรังคุณญาณเสนตังโลกาสาติ สังขังหิโวพิขเวอนุจังระก,กังยามพระวิสติพยังวาชามพิธานตังวาโลมหังโสวาโสปหิยิสติ ตังกิดสาเหตุตถาคตโตหิพิงคเวออันระหังสัมมาสัมพุนโทวีตังราโควีตโทโทวีตโมโหอภิรุอันชัมพีอนุตังราสีอลายีติธรรมโวจนจปะคะวะติทางวัตาวานาสุขตัวอาชาปังรังเอตทัทโวจะสันทาอัลันเดลุขมูลเลวาสุญญาทาเลวะวิงคาวอนุตังเระสัมพุนทางพยังตุมหากโนสียาโน เจพุนทางตะเลยยาทาโลกะเจถังนราตะพังอาธาทำมังตะเลยยาธานิยานิกังสุเตติตังโนเจทำมังตะเลยาธานิยานิกังสุเตติตังอาถาสางทังตะเลยยาทาปุญญังเขตังอนุตังรังเอวามพุนทางสังรันตานังทำมังสางทังจะพิคโวพยังวายทมพิจันตังวาโลมหังโสนะเหตติติ